สวัสดีค่ะพี่น้องยายหญิงพาโฮดบักนาวค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วนะคะเบิ่งหมอกพุ่น หมอกเต็มเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ฝนบ่มีแล้วค่ะต้องได้โฮดบักนาว <laughs> โฮดบักนาว อันนี้ก็จะมีมะนาว มีพริกมีมะเขือนะคะโฮดเทื่อเดียวได้สอง อันนี้ก็จะมี ขิง ยายหญิงเอามาปล่อยใส่วงบักนาวโฮดบักนาวก็ได้ขิงพร้อมค่ะพี่น้องโฮดเทื่อเดียว บ่ต้องได้โฮดหลายเทื่อ ยายหญิงพาโฮดบักนาวจ้า รดมะนาว เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะมันบ่มีฝนแล้ว ไม่มีฝนแล้วต้องได้รดตื่นเช้ามาต้องได้รดน้ำมะนาวค่ะพี่น้อง รดน้ำมะนาวกินข้าวอาบน้ำไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องชีวิต กิจวัตรประจำวันยายหญิง ยายหญิงไปทำงานประจำ เลิกงานมาพุ่นละห้าโมงแลงพุ่นละ <laughs> มาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง รดบักนาวคือเก่าค่ะพี่น้องฝนบ่ตก ถ้าฝนตกเราก็จะประหยัด แรงประหยัดการรดน้ำมะนาวเนาะค่ะเนาะอันนี้มะนาววงบ่อค่ะ แฟนเพิ่นปลูกไว้ให้ เพิ่นไปรออยู่ทางช้างเผือกแล้ว <laughs> เพิ่นทิ้งไว้ให้เราก็ต้องได้สานต่อค่ะพี่น้อง สงสารผู้เฮ็ดไว้ให้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่ายายหญิงก็ศึกษา เรียนรู้เพราะว่าต้องทำยังไงมั่งอย่างงี้นะยายหญิงก็เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาหดเอาค่ะเพิ่นนี่ยายหญิงก็ใส่ไว้ เพิ่งใส่ค่ะอย่างละขวด ใส่กระถิ่มขวดไว้พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราสิหลงใส่อีก เป็นหมายไว้ว่าเราใส่แล้ว ครั้งต่อไปเราเอาขวดออก เอาขวดใหม่มาใส่ค่ะพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือ เพิ่นว่าแทนปุ๋ยเหมือนปุ๋ยเหมือนเป็นปุ๋ยยูเรียชนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง ยายหญิงก็เลยเฮ็ดเองทำเองค่ะ อ่าอันนี้เป็นปลอดสารจริงๆนะคะเนี่ย บ่ได้ใส่หยังเลยบ่บ่ได้ฆ่าหญ้าพร้อมพื้นที่ยายหญิงตัดเอาค่ะ หญ้ายายหญิงก็ตัดเอา นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มอยากต้นอยาก อ่าแก่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าอันใดมันบ่นั่นเราก็เอาออกแล้วก็ ยายหญิงเตไปตอนกิ่งไว้อยู่ค่ะตอนกิ่งไว้ เพื่อว่าเราจะได้มาทดแทนตัวนี้ ยายหญิงก็ทำเองหมดค่ะ ศึกษาเองอ้าวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ